การนอนตะแคงทำให้เกิดการกระจุกตัวของไขมันใต้ผิวหนัง และการเคลื่อนไหวเร็วๆในชีวิตประจำวันเกิดการกระแทก นานวันรูปหน้าจะหย่อนคล้อย เกิดถุงใต้ตา ร่องแก้ม ร่องตรงมุมปาก ถุงไขมันบริเวณใต้คาง กิฟฟารีน Face Contour Applicator สำหรับการลดเลือนริ้วรอย พร้อมทั้งปรับโครงสร้างของรูปหน้าให้กลับคืนสู่วัยเยาว์ สามารถใช้ได้ทุกวันโดยใช้เวลา 3-5 นาทีในตอนเช้าและก่อนนอน ใช้ร่วมกับครีมบำรุงได้หลายชนิด ไฮยา Super Concentrate Serum ไฮยา Booster Sleeping Mask Hydro Crystal Eye Gel กามาลัสบูเต้ Eye Balm กามาลัสบูเต้ Intensive Regenerate Cream Hydro Oasis Concentrate Formulation กามาลัสบูเต้ Lifting and Contouring Serum for Face and Neck Renewal EQ10 Night Cream Astaxanthin Age Defying Facial Cream ทาผลิตภัณฑ์ที่หน้าให้ลื่นก่อน แล้วจึงนวดวนด้วย Face Contour Applicator ควรวางขนานกับผิวหน้า โดยเริ่มเกลี่ยวนเบาๆบริเวณใต้ตา วนเป็นวงกลม โดยไม่ต้องลงน้ำหนักจากหัวตาไปหางตา เกลี่ยให้เบาที่สุด เพราะการลงน้ำหนักมากเกินไปจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ ทำซ้ำจนครีมบำรุงซึมเข้าสู่ผิว โดยไม่ต้องนวดบริเวณเปลือกตาบน บริเวณร่องแก้มและมุมปาก ให้ป่องปากจนร่องแก้มหายไป เริ่มนวดวนจากบริเวณปีกจมูก โดยการวนเป็นวงกลม วนออกข้างแก้ม และค่อยๆ ไล่ลงตามแนวร่องแก้มจนถึงมุมปาก ส่วนบริเวณมุมปากให้นวดจากมุมปากออกไปด้านข้างแก้ม โดยการลากยกขึ้น สั้นๆ สามารถลงน้ำหนักได้มากขึ้นกว่าการนวดบริเวณใต้ตา สำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยใต้คาง ให้แหงนหน้าขึ้นเล็กน้อย ใช้กิฟฟารีน Face Contour Applicator นวดวนเป็นวงกลม จากใต้คางออกไปด้านข้าง ตามแนวขากรรไกร ทำซ้ำจนครีมบำรุงซึมเข้าสู่ผิว แล้วจึงบำรุงผิวขั้นตอนต่อไปได้ตามปกติ และทุกครั้งหลังการใช้งานให้เช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษทิชชู่ โดยไม่จำเป็นต้องล้างหรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ เมื่อนวดหน้าด้วยกิฟฟารีน Face Contour Applicator เป็นประจำก็จะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ทั้งริ้วรอยที่ดูลดเลือนลง ถุงใต้ตาและร่องแก้มน้อยลง โครงสร้างของรูปหน้าเรียวกระชับขึ้น และดูอ่อนเยาว์จนคุณสัมผัสได้